อะไรคะลูก
มาม่า
มาม่า ชอบไหมกินมาม่า หนูไอริณชอบกินเส้นใช่ไหมคะ มาม่าซื้อมาจากไหนคะลูกวันนี้หนูเบื่อหนูเบื่อข้าวใช่ไหมหนูกินมาม่า หืม เดี๋ยวดูอะไรคะน่ะดูอะไรดูอะไร
มาดู
ฮะ ดู ยูทูบ ด้วยโอ้ มีความสุขจังเลยอ่ะ อืม ไหนชวนเพื่อนๆกินมาม่าสิยกสิ
เพื่อนๆกินมาม่าหน่อย
นี่มาโชว์ที่โชว์มาม่าเพื่อนๆสิอร่อยไหม โอเค โอ้ หิวมาจากไหนคะลูกหิวมาจากไหนคะเยี่ยมมากเลย ว้าวว้าวว้าวแจ่มเลย จะกินหมดไหมเนี่ยกินหมดไหม กินมาม่าด้วยดู YouTube ด้วยโอ้ YouTube อะไรคะลูก
เราบอก
โอ้ลม โอเคอ่ะยกโป้ยกโป้ยกโป้กันยกโป้กัน ยกโป้เยี่ยม